Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับ พี่อาร์มเองครับ และนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร ใครอยากมาสนุกกับงานศิลปะกันห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับ กับ Art Box ทุกสัปดาห์ครับ แต่ว่าก่อนจะมาสนุกกับงานศิลปะกัน ได้เวลามาช่วยพี่อาร์มคิดกันก่อนครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย ได้เวลามาช่วยกันคิดแล้วล่ะครับ เห็นรูปจากเงาแบบนี้น้องๆทายกันถูกหรือเปล่าครับว่านี่คือเงาของรูปอะไร มาเริ่มกันที่รูปแรกเลย เห็นเป็นก้อนๆแบบนี้ ดูท่าถ้าใครชื่นชอบของหวานๆเย็นๆกินแล้วชื่นใจแล้วก็ต้องทายถูกแน่ๆเลยครับ เห็นเงาแล้วรู้ไหมอะไรเอ่ย ไอศครีม เก่งมากเลยครับ รูปที่สองใบให้ว่าถ้าได้เห็นตอนวันเกิดแล้วก็โอ้โห มีความสุขเลยล่ะครับ เห็นเงาแล้วรู้ไหมอะไรเอ่ย สิ่งนี้ก็คือ เค้กเก่งมากๆเลยครับ รูปที่3รูปนี้ ใช่ของชอบของเด็กๆหรือเปล่า ถ้ากินเยอะแล้วก็ไม่แปรงฟันแล้วก็ฟันผุได้นะครับ ทอฟฟี่ <laughs> วันนี้จะว่าไปแล้วครับมีทั้งไอศครีมเค้กแล้วก็ทอฟฟี่โอ้โห ของหวานเยอะขนาดนี้แหมวันนี้งดของหวานสักวันก็แล้วกันเนอะเฮ้ยพี่อาร์มล้อเล่นครับแค่ทายรูปจากเงาก็สนุกกันแล้วใช่ไหมล่ะถ้าหากว่าทายกันถูกก็เก่งมากเลยครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลามาลุ้นกันแล้วแหละครับว่ากล่องนี้มีอะไรและอะไรที่อยู่ในกล่องจะทำให้เราได้เก่งศิลปะขึ้นได้ยังไงถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 เปิดกล่องกันครับ นี่ คุ้นเคยเป็นอย่างดีครับด้านในนี้เนี่ยมีแกนกระดาษทิชชู่นอกจากแกนทิชชู่กันแล้วเราก็มี สีครับแต่มีแค่แกนทิชชู่กับสีไม่เห็นมีอุปกรณ์ในการระบายสีเลยครับถ้าอย่างนั้นจะใช้ เปื้อนแย่เลยครับอ้าวถ้าอย่างนั้นพี่อาร์มคิดออกแล้วครับเราก็จะใช้แกนกระดาษทิชชู่นี่แหละเป็นอุปกรณ์ในการ ปั๊มสีไปเลยถ้าพร้อมแล้วมาสนุกกันได้เลยครับปั๊ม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  ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่พี่อาร์มบอกเอาไว้ครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีแกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมล่ะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเรามองรูปทรงที่เกิดขึ้นนั่นก็คือทรงกลมแต่ถ้าพี่อาร์มออกแรงซะหน่อยครับบีบเข้ามาก็จะกลายเป็น วงรี ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับโดยที่พี่อาร์มจะใช้แกนทิชชู่ทำเป็นรูปร่างต่างๆแล้วปั๊มลงไปที่กระดาษกันก่อนจากนั้นค่อยมาระบายสีกันนะครับพี่อาร์มจะเปลี่ยนเจ้าแกนทิชชู่นี้ปั๊มลงไปให้กลายเป็นดอกไม้พี่อาร์มก็จะตัดแกนกระดาษทิชชู่ให้มีชิ้นส่วนที่เล็กลงมาแบบนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยพี่อาร์มอยากได้รูปทรงของกลีบของดอกไม้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็บีบเฉพาะส่วนบนดีไหมครับให้กลายเป็นแบบนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็แค่นำเอาส่วนนี้ไปปั๊มลงไปที่กระดาษแล้วกดลงไปเป็นดอกไม้ครับกลีบดอกไม้ก็ต้องมีหลายกลีบครับงั้นปั๊มต่อเลยครับขยับลงมาเล็กน้อย แล้วก็ปั๊มไปด้านข้าง ยกขึ้นมาแบบนี้มีกลีบมีดอกก็ต้องมีใบไม้ครับพี่อาร์มจะกดลงไปตรงกลางแบบนี้ครับกดลงไปเลย จากนั้นเห็นไหมครับว่าเราจะได้ใบไม้2ใบซ้ายขวามาเลยครับกดลงไปที่สีของเรา กดลงไปที่ภาพของเราครับ จากนั้นก็ยกขึ้นตรงๆนี่ จากดอกไม้ครับเราก็มาสร้างสรรค์เจ้าแมลงปอกันหน่อยดีกว่าครับแต่คราวนี้เนี่ยเราจะบีบให้กลายเป็นวงรีแบบนี้ ไม่ครบวงอ่ะทำยังไงดีล่ะครับไม่เป็นไรครับเราก็ออกแรงกดอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็ต้องอย่าลืมครับใส่แรงไว้รอบๆด้วยแล้วก็ยกมือขึ้นมามาแล้วครับ มาถึงส่วนของตัวปีกเจ้าแมลงปอกันนะครับเราก็ใช้แกนกระดาษทิชชู่นี่แหละครับนี่แบบนี้เลยแต่คราวนี้บีบให้มันรี เยอะๆแบบนี้เลยครับมาดูกัน ถ้ายังไม่พอก็กดเพิ่มด้วยนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา พี่อาร์มนึกไอเดียเจ้าสัตว์อีกหนึ่งตัวได้ครับนั่นก็คือเจ้าผึ้งนั่นเองคงรูปเป็นวงกลมๆแบบนี้ครับเพื่อความน่ารักสดใสจากนั้นครับพี่อาร์มก็จะใช้ แกนกระดาษทิชชู่ที่ เรากดเอาไว้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับ มาดูกันที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูแล้วภาพนี้เนี่ยพี่อาร์มว่าตรงนี้เนี่ยสามารถจะมีผึ้งอีกตัวที่บินมาด้วยกันได้นะครับ รอให้สีดำนั้นแห้งจากนั้นก็มาระบายสีกันพี่อาร์มเลือกใช้สีเมจิกันแล้วกันนะครับ พอส่วนของตัวดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เจ้าแมลงปอ ส่วนของตัวปีกเจ้าแมลงปอครับพี่อาร์มจะใช้วิธีการนะครับน้องๆจะระบายเป็นสีฟ้าอ่อนๆออกมาแบบนี้ก็ได้นี่นะครับ ลากเป็นเส้นออกมา แบบนี้ก็ได้นะครับ มาที่เจ้าผึ้งกันต่อนะครับพี่อาร์มก็ใช้สีเหลืองระบายลงไปเลยครับ จากนั้นก็ใช้สีดำระบายลงไปครับ แล้วก็สุดท้ายครับเติมหน้าตาให้กับเจ้าผึ้งกันซะหน่อยจะได้ดูน่ารักสดใส แน่นอนครับผึ้งก็ต้องมี หนวดด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยครับหลายๆคนบอกตรงนี้กลัวมากครับพี่อาร์มเหล็กในผึ้งนั่นเองจากนั้นก็เติมความสดใสให้กับเจ้าผึ้งซะหน่อยครับ โดยการเติมสีแดงๆที่แก้มของมันครับ เสร็จแล้วนะครับกับงานศิลปะที่เกิดขึ้นจากแกนกระดาษทิชชู่แล้วก็สีจากนั้นก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปถ้าใครอยากเก็บแกนกระดาษทิชชู่ที่เราปั๊มเอาไว้ใช้ต่อไปในคราวหน้าแล้วก็เก็บให้เป็นที่เป็นทางนะครับและอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยที่เสร็จงานศิลปะกันนะครับเอาล่ะวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับ ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย